ลายผ้าอัตลักษณ์ประจำอำเภอพระยืน ดอกพุดพระยืน การต่อยอดโครงการฝึกอาชีพระยะสั้น 108 อาชีพแก้จน ให้ประชาชนมีทักษะอาชีพสร้างผลิตภัณฑ์เพิ่มรายได้แก่ชุมชน ของกลุ่มแม่บ้าน ตำบลขามป้อม อำเภอพระยืน จังหวัดขอนแก่น เริ่มแรกโดยการสนับสนุนของกศน.อำเภอพระยืน นำโดยนายยงยุทธ เคนคำพา เป็นผู้จัดทำโครงการ
มาซอย
เป็นกลุ่มแม่บ้านเลยครับ
ของตำบลขามป้อมค่ะ
ครับ
แต่ว่าโรงเรือนกับเพิ่นดึงมาซอย
อ๋อ
เงินสนับสนุนผ้าทอผ้าตังเป็นจนฮอดมื้อนี้
ครับ
ก้อนแรกก็ได้อาจารย์
ครับ
อาจารย์ประยุทธ์ก้อนแรก
ครับ
พระ